สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ พอเราเห็นแดดสวยๆก็รีบเลยค่ะ วันนี้เข้าสวนเลยนะคะ ดูแดดนะคะ สวยงามมากๆ อุณหภูมิยังต่ำอยู่นะคะ ข้างนอกอุณหภูมิประมาณ ห้าถึงหก องศา แต่ว่าวันนี้เราจะมาผสมดินแล้วก็เพาะต้นกล้านะคะสำหรับต้นกล้าบางชนิดที่คิดว่าน่าจะทนหนาวได้ในบ้านผักนะคะ ในบ้านผักก็จะอุ่นกว่าข้างนอกนิดหน่อยนะคะ ถ้าข้างนอกอุณหภูมิ ห้าถึงหก องศา ข้างใน ในบ้านผักเนี่ย ในตอนกลางวันระหว่างเนี้ยที่เราทำงานอยู่เนี่ย ก็น่าจะประมาณสัก แปดองศาเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันอุ่นนะคะ มันเป็นบ้านกระจกค่ะ เราก็จะผสมดินนะคะ อันนี้ เเราจะผสมดินแล้วก็จะตวงใส่ใส่ถาดเล็กๆ ใส่ใส่ กระถางเล็กๆ เพาะเม็ด วันนี้เราจะเพาะ สามสี่ อย่างเลยค่ะ ก็ผสมดินทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ ดินคือดีมากๆเลยค่ะ ผสมให้ร่วนๆแบบนี้นะ วันนี้นะคะดินคือแบบมีไส้ดงไส้เดือนคือ ดูแบบดีมากเลยค่ะ ดูดินแบบสมบูรณ์นะคะ แต่เราก็เติม อินทรีย์วัตถุเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะเติมในในดินแล้วก็ผสมให้เข้ากันแบบนี้ แล้วก็มาเติมใส่ กระบะปลูกแล้วก็กระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ วันนี้จะปลูก สี่กระบะแบบนี้นะคะ กระบะหนึ่งก็สิบห้ากระถางน้อยๆนะคะ สิบห้า กระถางเล็กๆที่เรากำลังเติมอยู่นี้นะคะ ก็จะปลูกหลายอย่างแต่สามกระถางจะเป็น บีทรูทค่ะ เพื่อนๆเราจะเป็นคนชอบกินบีทรูทแล้วก็ปีที่แล้วและปีก่อนๆนู้นก็คือประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ ปลูกบีทรูทก็จะเพาะได้ในตอนนี้แล้วก็รอให้มันต้นโตแข็งแรงแล้วอากาศข้างนอกอบอุ่น เราก็จะเอาออกไปปลูกในแปลงนะคะ เราเราก็ได้เตรียมแปลงไว้แล้วนะคะ เตรียมแปลงไว้แล้วแล้วก็ จะ เพาะตอนนี้ทุกปีก็จะเพาะประมาณเวลาขนาดนี้แหละค่ะ เพาะเสร็จแล้วก็ดูแลมันไปอนุบาลมันไปอยู่ในบ้านผักนี่แหละค่ะ ก็จะ จนกว่าพอเราเห็นน่าจะเป็นเดือนเลยแหละค่ะ เดือนกว่านู่นแหละค่ะ เพราะว่า อากาศก็ไม่แน่นอนนะคะ แล้วแต่ถ้าว่าเราเห็นมันอุ่นแล้วไม่มีพยากรณ์ว่าจะมี ground frost นะคะ เราเราก็จะเอา ต้นต้นบีทรูทของเราออกไปลงแปลงค่ะ แต่ก็คอยมาลุ้นด้วยกันนะคะว่าจะเป็นยังไงปีนี้อากาศช่วงนี้คือฝนตกมากแล้วก็หนาวมากในสวนเรานะน้ำท่วมถึงตะตุ่มเลยค่ะหญ้าก็ยาวขึ้นมา พอๆกับที่น้ำเลยหญ้านี่คืออดทนมากแข็งแรงมากๆฝนตกเอ่อ หิมะไม่ใช่หิมะเอ่อเอ่อ เรียกว่าอะไรน้ำค้างน้ำแข็งนะคะ เกาะเต็มไปหมดเขาก็ไม่เป็นอะไรนะคะคือเจริญเติบโต ยิ่งกว่าสิ่งที่เราปลูกนะคะก็ไม่เป็นไรก็คือดินฟ้าอากาศเราห้ามไม่ได้เนาะแต่วันนี้ก็ทำไปคุยไปนะคะเพื่อนๆกระถางนี้อ๋อกระถางนี้ถาดนี้นะคะเราก็จะใส่บีทรูทค่ะบีทรูทไปก่อนนะคะคืออย่างที่บอกเราจะปลูกสามถาดเลยค่ะบีทรูท ซื้อมาซองหนึ่ง เม็ดซองหนึ่งนี่คือได้เยอะนะคะคือเอ่อไปซื้อของ ยี่ห้อนี้บางทียี่ห้อไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะบางทีบางทีบางยี่ห้อก็จะแพงมากๆแต่ยี่ห้อนี้เราไปเจอคือ เก้าสิบเก้า พี ก็คือแบบถูกใจมากเลยค่ะแล้วก็ได้ปริมาณเม็ดที่มากมายคิดว่าน่าจะเพาะเก็บไว้เพาะปีหน้าได้เขม่าเข้ามาให้กำลังใจนะคะมานั่งดูมานั่งคอยดูเราบอกให้ไปรอข้างนอกก็ไม่ไปนะคะเอาที่นอนออกมาวางให้ด้วยนะวันเนี้ย
บอกให้ไปนั่งรอข้างนอกก็ไม่ อยากช่วยงานแม่เหรอ
ไม่ยอมไป
โอ้อยากช่วยงานโอเค นั่งตรงนี้แหละ นั่งไป
ได้เอ่ออันนี้น่าจะเป็น ถาดถางนี้ของเราน่าจะเป็น rocket นะคะ rocket rocket เราจะใส่ใช้กระถางสูงประมาณห้านิ้วนะคะแล้วก็ใส่ดินเกือบเต็มแล้วก็เพาะห่างๆนะคะโรยเม็ดห่างๆกระถางนี้จะเป็น radish นะคะ radish ของเรา เราก็เหมือนกันค่ะใส่กระถางขนาดเท่ากันค่ะแล้วก็จะเอาใส่ดินขึ้นมา จนเกือบจะเต็มนะคะเหลืออีกหนึ่งนิ้วจะเต็มนะคะแล้วก็ปลูกไปแบบนี้ติดป้ายไว้เราจะได้จำได้ว่าอันไหนเป็นอันไหนกระถางอันกลางนะคะยังไม่ได้ปลูกอะไรแต่ผสมดินไว้นี่ เขม่าได้ยินอะไรก็ไม่รู้รีบไปเลย ปลูกเสร็จแล้วนะคะถาดนี้ก็จะเป็นผักชอยนะคะผักชอยภาษาไทยไม่รู้ว่าผักอะไรเนาะสามถาดสามถาดอีก อันนี้แล้วก็อีกถาดนี้แล้วก็อีกถาดข้างบนนะคะจะเป็นบีทรูท เนี่ยพอปลูกเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำรดน้ำพอชุ่มนะคะแล้วก็จะปิดฝาแบบนี้ค่ะเป็นเสมือน greenhouse อยู่ใน greenhouse นะคะคือบ้านผักอยู่ในบ้านผักติดป้ายไว้เรียบร้อยลงวันที่ไว้เพื่อไว้เ, เก็บข้อมูลค่ะจะได้รู้ว่ากี่วันมันจะงอกนะ ก็ถ้าไม่ติดไว้เราก็จำไม่ได้อันนี้ถาดนี้เป็นผักฉ่อยสามถาดนั้นจะเป็น บีทรูทนะคะก็จะปิดปิดพลาสติก ปิด ปิดฝาก่อนแล้วก็เดี๋ยวก่อนออกไปนะคะเราก็จะปิดพลาสติก สำหรับกลางคืนนะคะเราจะปิดพลาสติกไว้ข้างบนอีกทีนึงเพื่อให้ควบคุมอุณหภูมิให้มันมีความอุ่นนะคะเพราะว่ากลางคืนก็จะหนาวอยู่นะคะกลางคืนยังอากาศอุณหภูมิลงลงต่ำน่าจะสัก หนึ่งถึงสอง องศานะคะกลางคืนแต่ในบ้านผัก จากเราทดสอบมาเราเอาสลัดมาเพาะนะคะ มันก็งอกแล้ว นี่นะคะ เราก็จะปิดแบบนี้นะคะ ปิดกลางคืนก็จะเพิ่มความอบอุ่นนะคะ เพิ่มเก็บอุณหภูมิให้เขาคือคือปิดหน้าดินด้วยพลาสติกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดไว้เลย ปิดบ้านผักไว้เลย แล้วก็จะมาคอยดูว่ามันชุ่มชื้นหรือเปล่า ก็จะรดน้ำนิดหน่อยไม่ให้แฉะนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าบ้านค่ะ เขม่าก็มานอน เหมือนกับเหนื่อยมากมายเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้พาอยู่ข้างนอกนะ พาอยู่ข้างนอกทั้งวัน เอา เอาที่นอนอันนี้แหละออกไปด้วยก็ให้เขานอนนะคะ แต่เขาก็จะอยากมาอยู่ใกล้ๆเราเวลาทำงานค่ะ ก็พอได้เข้าบ้านมาให้กินอาหารอะไรเสร็จแล้วก็เหมือนกับ เหมือนกับเหนื่อย เขาเหนื่อยไหม <laughs> ก็มานั่งเล่นเอาใจนิดหนึ่ง คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ